คุณบีมคะ หนูขอโทษนะคะที่ส่งงานช้า นี่ค่ะเงินที่คุณบีมให้หนูค่าที่เขียนงานส่งลูกค้า หนูคืนค่ะ
ฉันเหรอ
ใช่ค่ะ ก็ เงินที่คุณบีมฝากคุณชัดมาให้หนูไงคะ พอดีว่าพ่อหนูป่วยหนูก็เลยทำงานส่งไม่ทัน วันนี้คุณบีมต้องมาคุยกับลูกค้าด้วย หนูขอโทษจริงๆนะคะ
คุณบีมครับ ผลงานที่นำเสนอลูกค้า ผมเป็นคนทำเองทั้งหมดเลยนะครับ
จริงเหรอคะคุณชัด
จริงครับคุณบีมผู้จัดการไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยนะครับตั้งใจทำผลงานนี้มากมาก
เก่งมากค่ะถ้าลูกค้า firm ฉันจะให้เงินพิเศษนะคะ
ขอบคุณมากครับคุณบีม
ค่ะ
คุณวาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พอดีพ่อของคุณอาการกำเริบต้องจ่ายค่ายาด่วนค่ะ ถึงจะรักษาต่อได้
จริงเหรอคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้คุณสะดวกมาที่โรงพยาบาลไหมคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวฉันรีบไปค่ะ คุณบีมคะ พอดีว่าพ่อของหนูอาการกำเริบหนูขอไปหาพ่อได้ไหมคะ
งั้นก็รีบไปเลยค่ะเดี๋ยวฉันพาไป
ขอบคุณค่ะ คุณหมอ อาการคุณพ่อหนูเป็นยังไงบ้างคะคุณหมอ
คุณพ่อของคุณพ้นขีดอันตรายแล้วค่ะ
ขอบคุณมากค่ะคุณหมอที่ช่วยพ่อหนู
ไม่เป็นไรค่ะ มันคือหน้าที่ของฉันอยู่แล้ว หมอขอตัวก่อนนะคะ
ค่ะ คุณบีมคะ ขอบคุณมากเลยนะคะที่ช่วยจ่ายค่ายาให้พ่อหนู
ไม่เป็นไรจ้ะฉันเต็มใจ
งั้นเดี๋ยวหนูรีบทำงานให้คุณบีมดีกว่าค่ะ
ฉันว่าฉันจะถามเธออยู่ว่าเธอทำงานอะไรให้ฉัน
คุณบีมก็รู้อยู่แล้วนี่คะ
ฉันรู้
ใช่ค่ะ ก็งานที่หนูทำคืองานที่ผู้จัดการนำไปส่งให้คุณบีมไงคะ หนูภูมิใจมากเลยนะคะที่ได้ทำงานนี้
เออ
และที่หนูภูมิใจมากกว่านั้น คืออะไรรู้ไหมคะ
คืออะไรเหรอ
คือผู้จัดการบอกว่าคุณบีมชมว่าหนูฝีมือดีแถมยังเก่งอีกด้วย แล้วถ้างานนี้ผ่านแล้วลูกค้า firm คุณบีมก็จะให้เงินพิเศษหนู 5,000 บาท แล้วคุณบีมก็ยังใจดีให้เงินอัดฉีดหนูมา1,000ด้วยนะคะที่หนูเอาไปคืนให้คุณบีมเมื่อเช้าไงคะ
นี่เงิน10,000 บาท ค่าตอบแทนที่ตั้งใจทำงานให้ฉัน
ขอบคุณมากนะครับคุณบีม ผมรับรองเลยว่าจะทำงานทุกอย่างไม่ให้ขาดตกบกพร่องเลย
แล้วก็ตามสัญญานะคะ ถ้าลูกค้า firm ฉันจะให้เงินพิเศษคุณ 100,000 บาทค่ะ
100,000
หนูดีใจมากเลยนะคะที่จะมีเงินมาจ่ายค่ายาให้พ่อ หนูเลยตั้งใจทำงานนี้อย่างดี แต่ อาการของพ่อหนูดันมากำเริบซะก่อน งานก็เลยเสร็จช้า ขอโทษอีกครั้งนะคะคุณบีม
ผู้จัดการนี่เก่งมากๆเลยนะครับผมไม่เคยเห็นใครที่ไหนเก่งเท่าผู้จัดการขนาดนี้เลยครับ
ขอบใจ อ้าวเดี๋ยวว่าฉันตามหาเธออยู่พอดีเลย
ค่ะ
นี่ งานของเธอลูกค้า confirm แล้วนะ confirm ตั้งแต่วันก่อนแล้วล่ะแต่ฉันเพิ่งได้มาเจอเธอก็เลยเพิ่งบอก
น้องวาเก่งมากเลยนะลูกค้าชอบงานมาก
ใช่ คุณบีมชมเธอไม่ขาดปากเลย เงินพิเศษจะออกตอนบ่ายนะแต่ฉันเห็นว่าพ่อเธอป่วย ต้องเข้าโรงพยาบาล ฉันก็เลยเอาเงินส่วนตัวฉันออกให้ก่อน แต่ว่าได้แค่ 3,000 นะเพราะฉันได้มาแค่นี้
แค่นั้นจริงๆเหรอคะผู้จัดการ
โถน้องวาพี่ว่ามันก็เยอะแล้วนะ
ได้คืบจะเอาศอก
ใช่อย่าโลภมากนักเลย
จะ1 บาทหรือ1 ล้าน ถ้าโดนโกงมันก็ไม่ถูกต้องทั้งนั้นแหละค่ะ
คุณบีม
คุณบีมครับคือ
จะแก้ตัวอะไรคะ ผู้จัดการที่ดี ต้องซื่อสัตย์กับงาน ให้เครดิตกับคนทำ ไม่ใช่ขโมยผลงาน แล้วแต่งเรื่องโกหก
ขอโทษนะครับคุณบีมผมไม่ได้ตั้งใจอย่าไล่ผมออกเลยนะครับ
ได้ ฉันไม่ไล่คุณออกก็ได้
แต่อะไรนะครับคุณบีม
แต่ฉันจะปลดคุณออกจากตำแหน่งผู้จัดการ และหักเงินเดือนคุณซะ
ผมไม่เกี่ยวใช่ไหมครับ
เกี่ยวค่ะ
แต่ผมไม่เกี่ยวเลยนะครับผู้จัดการทั้งหมดคิดเองทั้งหมด
ฉันไม่สนใจค่ะ ยังไงฉันก็จะหักเงินเดือนพวกคุณ ถ้าไม่โอเค ลาออกไปก็ได้นะคะ ฉันไม่ว่า
โอเคครับตามนั้นเลยครับหักเงินผมได้เลยครับ
ใช่ครับหักเงินผมไปเลยครับแต่อย่าไล่ผมออกเลยนะครับ
งั้นก็ตามนั้นค่ะ อ๋อ ลืมบอกไป ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป บริษัทเรามีผู้จัดการใหม่แล้วนะคะ
ใครล่ะครับคุณบีม
คุณวาค่ะ
ใหญ่แม่บ้านเนี่ยนะ
ยินดีด้วยนะคะ คุณผู้จัดการคนใหม่
ขอบคุณมากค่ะคุณบีม
ตั้งใจทำงานนะ ฉันรู้ว่าเธอมีความสามารถ
ผู้จัดการครับ
ค่ะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน